มันมีข้างในเขา
ข้างหน้าไปบางไงกลัวเอ้า
ขี่เลยเฉย
หมู่เฮาคือ ออกมาทางอีอิสรีอีผากมึงเอ้ยคือบ่ให้เขาทั้งพี่กลัว
แสดงว่าเขาบอกเดียวกันสัน <laughs> หลงทาง
โอ้มันมันหลงดอกบ้านเราอิสริ
เออ
โอ้
ผมผมจนผมมันผมได้จอดนี่แหละใกล้ๆนี่ไหม
บ่
ได้จอดเมืองจี
จอดให้ยัง
พี เอส ไม่บ่ได้แถมอยู่ข้างหน้านี่โอ้ตายตายตาย
เอา แว่นไปใส่บัดนี้บ่เห็นแว่น
ไปใส่ละซองอัน พระเอกรูปหนุ่มรูปงาม
อ๋อแว่นข่อยไปใส่บ่เห็นแว่น
เอา
อืม จันบาท
เอา พอเอาไปใส่ละบาด
บ่เห็นละ เบียร์ดินอน
อืม
โอ้กินข้าวแล้วก็นอน
เนี่ย
หาแดกด่าเอ้ย
ความสุขของเราเนาะ ให้เรากินแล้วก็นอน
พากันกินยังที่แรกว่าสิจอดกินอาหารปักไต่ก็เลยมันเลยก็เลยบ่กิน
อันกินข้าวตามสั่ง
อืม
อยู่อั่นทางลงเขา
อยู่นี่บ่มีหยังสะแตกเลย
อีหลีใครอยู่กินมาก่อน
ดิ
โอ้
ต้มน้ำร้อนจักหน่อย ไฟก็มีไหม
เอาพ่อบ่ได้กินมานำทาง
บ่
เอาติ
แวะแวะเซเว่นอยู่แต่ว่าบ่บ่หิวก็เลยบ่กิน
เดี๋ยวอ๋อ
แต่กินมาม่า นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
เอ้ย
เขาก็จอดผิดแล้วมื้อนี้
นี่แล้วนอน
พอเวทีมันอยู่อ่ะใส่รถจอดจอดใส่
นี่กลางคอน
โอ้แจ๋ว
พอดีครับต้นไม้ต้นนี้คือสิร่มเบิดมื้อล่ะ
โฮมมืดมือ พอ
แต่ว่าคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ
พอเวทีมันก็อยู่หั่น เวทีหันไปพุ่น
อากาศแปลกๆเนาะ
เสียงอีสานเล่นก่อนเฮามื้อหนึ่ง
ติเสียงอีสาน
อยู่นี่แล้วมีไฟฟ้าบ่ต้องห่วงเลย
เออ
เอา
ตื่นไปน้อเนาะ
เอาไฟมาต่อพัดลม เฮ้ยเอาไฟมาต่อพัดลม โอ้ดารานอนไว้ ตลกแม่
โอ้ย
ตลกมึงเขาไปเบิ่งเจ้าของไป ตลกดังทั่วฟ้า เดี๋ยว
จั่งใด พอข้อยนอนอยู่ข้อยจนสะดุ้งตื่น
ข้อยก็สะดุ้งเสียงเสียงผู้ใดข้อยว่าเอ้าที่แรกข้อยคิดว่าเขาหยาดไมค์ไปเว้า
เออ เออ
ที่แรกเขาคนเมานะเวทีเขาคือให้ไมค์ไปเว้า
เออ
เขาโอ้ยเสียงอีผากนี่ตัวนี่ข้อยว่า ตลก
อีหลีเสียงแว่แว่แว่อื้อ ผู้ใดวะผู้
มาเนี่ยอันหมอลำไปเป็นตลกหมดแล้ว
<laughs>
เอาไอ้ยาวไปใส่นี่
เอาอีหลีพระเอกนางเอกก็ไปเป็นตลกหมดแล้วนี่จังหวะนี้
ไอ้ยาวไปใส่นี่ ไอ้เบนไปใส่ปะ
อยู่ในนี้บ่
อืม อันนี้เขาขายยังเหรอเฮ้ยเฮ้ย โอ้เขาขายอัน ทีมงานแล้วก็ นี่แหละจันบาทโฮมแล้วนี่โฮมดีแล้วนี่ขอจะถอยเอาลงมาอีกนิดนึง โอ้เจอนี่อีกแล้วครับวันนี้ โอ้ ของหวานนู่นนี่นั่น สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ ก่อนทีมงานเรามาถึงครับ โอ้ ข้าวปุ้นก็มีป่ะน่ะ
ฮะ
นี่ข้าวปุ้นป่ะน่ะ
มีอยู่จ้ะ
เอาใช้เขา เอาชุดเท่าไหร่อ่ะ มีอ๋อนี่ไง ชุดเท่าไหร่ครับนี่
ชุดสามห้าจ้ะจะมีน้ำน้ำพริกแล้วก็น้ำยาป่าแล้วก็กะทิ
เออเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
เอาน้ำยาอะไร
น้ำยาป่าเอาน้ำยาป่า
ยาป่า
ขนมจีนเนาะ
กิน
เออ
ครึ่งโล
ก็น้ำยาแล้วก็เดี๋ยว หาของกินครับพี่น้อง อันนี้อะไรนี่นี่ โอ้ของหวานตัวนี้
จ้า
เอา
บัตรร้อยห้าสิบพอ
บอก
แม่
อันนี้ไม้จะไงนี่ไม้ยังไง
แยก
นี่อะไรเนี่ย เป็นจักบาท
เจ็ดสิบห้าบาท
เรียนบ่กินบ่ ขนมจีนนะ แป๊บนึง พี่น้องครับ กินเลยเนาะ
อันนี้
วันนี้บัตรละร้อยห้าสิบเนาะ
เอาเบิร์ดนั่นแหละ
บัตรละร้อยห้าสิบคนจังหวัดใดเจ้า คนจังหวัดใด
คนอยู่ปราจีนเนี่ยจ้ะ
อ๋อแท้นี่เขาเว้าลาวเนาะ
แม่น
อ๋อนึกว่าเขาเว้าไทย
ลาวก็มีไทยก็มี
อืมเอา
ไข่ปิ้งเนี่ยครับ
ขายปิ้งยี่สิบบาท
เอา พี่ยาวเลย
ถ้าถ้าซื้อเมาเมาน่ะ เมาเมาสองร้อยก็คือคนที่ซื้อเสียงอีสานแล้วความมีเสียงอีสานกับคุณลองมา
อ๋อก็เหมาเป็นสองบัตรไปเลย
เนี่ยสองบัตรสองร้อยบาท
สองร้อยแต่หน้างานคือ
แต่ว่าถ้าหน้างานร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับผู้ใดที่ซื้อแล้วก็คือมาเบิ่งเลยเลย
โอ้กู ก็ อ๋อบัตรเป็นบัตรแข็งมันเถอะบัตรแข็งสองงาน
แมน แมนแมน
เขาเห็นดีว่ะ อ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวทีมงานกำลังเดินทางมา
เป็นบ่อยาว
โอ้ยเขาลงไปล่างแล้ว พาเราไปนอนพุ่น ลงไปล่างแล้วเด้ พุ่น
เอาของไปแล้วมันบ่เอากระเป๋าไป
อืม พุ่นน่ะ คุยโทรศัพท์
เป็นมีสาวดีหอบอีดี
อื ม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเออ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชัย ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ อากาศดีครับพี่น้องครับ
กันดี
โอ้ดอกม่วงๆอ่ะพอการคลิปหนาพี่น้องครับ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดนะครับ วัด ของร่วมพัฒนา
ของร่วมพัฒนา
พรุ่งนี้เจอกันที่ไหนนะพรุ่งนี้
สระแก้ว
สระแก้ว
ครับ
ก็ไม่ไกลจากนี่
โอเค
สระแก้วแล้วก็ไประยองระยองแล้วก็ไป
ครับ
ถ่ายหนังเนาะ
แมน
ถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายหนังคายอ้อ แล้วก็ที่รังสิต
รังสิตเราก็กลับบ้านครับ
บอละเนาะ
รังสิตเราก็ไปเลยก็
มีหอดยี่สิบสามผุนเด้
ดูก่อน
รังสิตนะยี่สิบเอ็ด รังสิตยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมันพานทองบ่
พานเออใช่ใช่ชลบุรีพานทอง
เออพานทองแล้วก็ไป พระประแดงได้ยินว่าพระประแดงได้
แมนครับพระประแดง
แม่นบ่พระประแดงแล้วก็กลับ แล้วก็ไปรออยู่ที่ร้อยเอ็ดหรือบ่
แมน
ร้อยเอ็ดอำเภออะไรยี่สิบ ห้า
เอ่อยี่สิบห้านี้อำเภอ จจตุ
จตุ
จตุรพักตรพิมาน
อ๋อยี่สิบหกก็จะไป
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษแล้วยี่สิบเจ็ดก็ไป
ศรีสะเกษบุรีรัมย์
ขุขันธ์ อ๋อบุรีรัมย์นนทสุวรรณ อ่ะแล้วก็สิ้นเดือนเนาะ
แมนครับ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ